ชีวิตอยู่กับตอนนี้ การข้างหน้าอย่าไปคอยหวัง สุขทุกข์มันไม่ยังยืนจีรัง เกิดขึ้นมาแล้วก็พากันดับไป ความคิดให้เป็นกุศลใช้ชีวิตตนไม่เบียดเบียนใคร ที่ต้องดีคือกายวาจาใจ อยู่อย่างไรดับทุกข์ให้น้อยลง
เจ็ดร้อยสิบห้า เป็นวรรคโดยธรรม เจ็ดร้อยสิบหก เป็นวรรคโดยเทียมธรรม เจ็ดร้อยสิบเจ็ด พร้อมเพรียงกันโดยเทียมธรรม สงฆ์ผู้อยู่ในที่ประชุมนั้นกล่าวคัดค้านว่ากรรมเป็นวรรคโดยไม่เป็นธรรม กรรมพร้อมเพรียงกันโดยไม่เป็นธรรม กรรมเป็นวรรคโดยธรรม กรรมเป็นวรรคโดยเทียมธรรม กรรมพร้อมเพรียงกันโดยเทียมธรรม กรรมไม่เป็นอันธรรม กรรมเป็นอันธรรมไม่ชอบ กรรมต้องทำใหม่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาภิกษุในที่ประชุมนั้น พวกที่กล่าวอย่างนี้ว่ากรรมพร้อมเพรียงกันโดยเทียมธรรม และพวกที่กล่าวอย่างนี้ว่ากรรมไม่เป็นอันธรรม กรรมเป็นอันธรรมไม่ชอบ กรรมต้องทำใหม่ บรรดาภิกษุในที่ประชุมนั้นสองพวกนี้เป็นธรรมวาที ขอระงับอุกเขปนียกรรม เจ็ดร้อยสิบแปด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุในธรรมวินัยนี้ถูกสงฆ์ลงอุกเขปนียกรรม ฐานไม่เห็นอาบัติแล้วประพฤติโดยชอบหายเย่อหยิ่ง ประพฤติแก้ตัวได้ จึงขอระงับอุกเขปนียกรรมฐานไม่เห็นอาบัติในเรื่องนั้น ถ้าภิกษุทั้งหลายได้ปรึกษาตกลงกัน อย่างนี้ว่าอาวุโสทั้งหลายภิกษุรูปนี้แล ถูกสงฆ์ลงอุกเขปนียกรรมฐานไม่เห็นอาบัติแล้วประพฤติชแล้วประพฤติโดยชอบหายเย่อหยิ่งประพฤติแก้ตัวได้ บัดนี้ ขอระงับอุกเขปนียกรรมฐานไม่เห็นอาบัติ เอาละ พวกเราจะระงับอุกเขปนียกรรมฐานไม่เห็นอาบัติแก่เธอ ดังนี้ แล้วได้เป็นวรรคโดยไม่เป็นธรรม ระงับอุกเขปนียกรรมฐานไม่เห็นอาบัติแก่ภิกษุรูปนั้น เจ็ดร้อยสิบเก้า พร้อมเพรียงกันโดยไม่เป็นธรรม เจ็ดร้อยยี่สิบ เป็นวรรคโดยธรรม เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นวรรคโดยเทียมธรรม เจ็ดร้อยยี่สิบสอง พร้อมเพรียงกันโดยเทียมธรรม สงฆ์ผู้อยู่ในที่ประชุมนั้นกล่าวคัดค้าน กรรมเป็นวรรคโดยไม่เป็นธรรม กรรมพร้อมเพรียงกันโดยไม่เป็นธรรม กรรมเป็นวรรคโดยธรรม กรรมเป็นวรรคโดยเทียมธรรม กรรมพร้อมเพรียงกันโดยเทียมธรรม กรรมไม่เป็นอันธรรม กรรมเป็นอันธรรมไม่ชอบ กรรมต้องทำใหม่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาภิกษุในที่ประชุมนั้น พวกที่กล่าวอย่างนี้ว่ากรรมพร้อมเพรียงกันโดยเทียมธรรม และพวกที่กล่าวอย่างนี้ว่ากรรมไม่เป็นอันธรรม กรรมเป็นอันธรรมไม่ชอบ กรรมต้องทำใหม่ บรรดาภิกษุในที่ประชุมนั้นสองพวกนี้เป็นธรรมวาที เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ถูกสงฆ์ลงอุกเขปนียกรรมฐานไม่ทำคืนอาบัติ แล้วประพฤติโดยชอบหายเย่อหยิ่งประพฤติแก้ตัวได้จึงขอระงับอุกเขปนียกรรมฐานไม่ทำคืนอาบัติในเรื่องนี้ถ้าภิกษุทั้งหลายได้ปรึกษาตกลงกันอย่างนี้ว่า อาวุโสทั้งหลายภิกษุรูปนี้แลถูกสงฆ์ลงอุกเขปนียกรรมฐานไม่ทำคืนอาบัติแล้วประพฤติโดยชอบหายเย่อหยิ่งประพฤติแก้ตัวได้บัดนี้ขอระงับอุกเขปนียกรรมฐานไม่ทำคืนอาบัติ เอาละพวกเราจะระงับอุกเขปนียกรรมฐานไม่ทำคืนอาบัติแก่เธอดังนี้ แล้วได้เป็นวรรคโดยไม่เป็นธรรมระงับอุกเขปนียกรรมฐานไม่ทำคืนอาบัติแก่ภิกษุรูปนั้น เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ พร้อมเพรียงกันโดยไม่เป็นธรรม เจ็ดร้อยยี่สิบห้า เป็นวรรคโดยธรรม เจ็ดร้อยยี่สิบหก เป็นวรรคโดยเทียมธรรม เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด พร้อมเพรียงกันโดยเทียมธรรม สงฆ์ผู้อยู่ในที่ประชุมนั้นกล่าวคัดค้านว่ากรรมเป็นวรรคโดยไม่เป็นธรรมกรรมพร้อมเพรียงกันโดยไม่เป็นธรรม กรรมเป็นวรรคโดยธรรมกรรมเป็นวรรคโดยเทียมธรรม กรรมพร้อมเพรียงกันโดยเทียมธรรม กรรมไม่เป็นอันธรรมกรรมเป็นอันธรรมไม่ชอบกรรมต้องทำใหม่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบรรดาภิกษุในที่ประชุมนั้นพวกที่กล่าวอย่างนี้ว่ากรรมพร้อมเพรียงกันโดยเทียมธรรมและพวกที่กล่าวอย่างนี้ว่ากรรมไม่เป็นอันธรรมกรรมเป็นอันธรรมไม่ชอบกรรมต้องทำใหม่บรรดาภิกษุในที่ประชุมนั้นสองพวกนี้เป็นธรรมวาที เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุในธรรมวินัยนี้ถูกสงฆ์ลงอุกเขปนียกรรมฐานไม่สละทิฏฐิบาป แล้วประพฤติโดยชอบหายเย่อหยิ่ง ประพฤติแก้ตัวได้จึงขอระงับอุกเขปนียกรรมฐานไม่สละทิฏฐิบาปในเรื่องนั้นถ้าภิกษุทั้งหลายได้ปรึกษาตกลงกันอย่างนี้ว่าอาวุโสทั้งหลาย ภิกษุรูปนี้แลถูกสงฆ์ลงอุกเขปนียกรรมฐานไม่สละทิฏฐิบาปแล้วประพฤติโดยชอบหายเย่อหยิ่งประพฤติแก้ตัวได้บัดนี้ขอระงับอุกเขปนียกรรม ฐานไม่สละทิฏฐิบาปเอาละพวกเราจะระงับอุกเขปนียกรรมฐานไม่สละทิฏฐิบาปแก่เธอดังนี้แล้วได้เป็นวรรคโดยไม่เป็นธรรมระงับอุกเขปนียกรรมฐานไม่สละทิฏฐิบาปแก่ภิกษุรูปนั้น เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า พร้อมเพรียงกันโดยไม่เป็นธรรม เจ็ดร้อยสามสิบ เป็นวรรคโดยธรรม เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เป็นวรรคโดยเทียมธรรม เจ็ดร้อยสามสิบสอง พร้อมเพรียงกันโดยเทียมธรรม สงฆ์ผู้อยู่ในที่ประชุมนั้นกล่าวคัดค้านว่ากรรมเป็นวรรคโดยไม่เป็นธรรมกรรมพร้อมเพรียงกันโดยไม่เป็นธรรมกรรมเป็นวรรคโดยธรรมกรรมเป็นวรรคโดยเทียมธรรมกรรมพร้อมเพรียงกันโดยเทียมธรรมกรรมไม่เป็นอันธรรมกรรมเป็นอันธรรมไม่ชอบกรรมต้องทำใหม่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบรรดาภิกษุในที่ประชุมนั้นพวกที่กล่าวอย่างนี้ว่ากรรมพร้อมเพรียงกันโดยเทียมธรรม และพวกที่กล่าวอย่างนี้ว่ากรรมไม่เป็นอันธรรม กรรมเป็นอันธรรมไม่ชอบกรรมต้องทำใหม่ บรรดาภิกษุในที่ประชุมนั้นสองพวกนี้เป็นธรรมวาที จัมเปยยขันธกะจบ ขันธ์ที่หกโกสัมพิขันธกะหมวดเหตุการณ์ในกรุงโกสัมพี เรื่องภิกษุรูปหนึ่งโดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณโฆสิตารามเขตพระนครโกสัมพีครั้งนั้นยังมีภิกษุรูปหนึ่งต้องอาบัติแล้วมีความเห็นในอาบัตินั้นว่าเป็นอาบัติแต่ภิกษุเหล่าอื่นมีความเห็นในอาบัตินั้นว่าไม่เป็นอาบัติ สมัยต่อมาภิกษุรูปนั้นกลับมีความเห็นในอาบัตินั้นว่าไม่เป็นอาบัติ แต่ภิกษุเหล่าอื่นมีความเห็นในอาบัตินั้นว่าเป็นอาบัติ จึงภิกษุเหล่านั้นได้ถามภิกษุนั้นว่าอาวุโส ท่านต้องอาบัติท่านเห็นอาบัตินั้นหรือไม่ภิกษุรูปนั้นตอบว่าอาวุโสทั้งหลาย ผมไม่มีอาบัติที่จะพึงเห็นภายหลังภิกษุเหล่านั้น หาสมัครพรรคพวกได้จึงยกภิกษุรูปนั้นเสียเพราะไม่เห็นอาบัติแท้จริงภิกษุรูปนั้นเป็นคนคงแก่เรียน ช่ำชองคัมภีร์ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาเป็นบัณฑิตฉลาดมีปัญญามีความละอายรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขา จึงภิกษุรูปนั้นเข้าไปหาบรรดาภิกษุที่เป็นเพื่อนเคยเห็นเคยคบกันมา แล้วได้กล่าวคำนี้ว่าอาวุโสทั้งหลายอาวุโสทั้งหลายนั่นไม่เป็นอาบัตินั่นเป็นอาบัติหาไม่ได้ ผมไม่ต้องอาบัติผมต้องอาบัติหาไม่ได้ ผมไม่ต้องถูกยกผมต้องถูกยกหาไม่ได้ผมถูกยกด้วยกรรมไม่เป็นธรรมกำเริบไม่ควรแก่ฐานะขอท่านทั้งหลายจงกรุณาเป็นฝักฝ่ายของผมโดยธรรมโดยวินัยด้วยเถิด ภิกษุรูปนั้นได้ภิกษุที่เป็นเพื่อนเคยเห็นเคยคบกันมาเป็นฝักฝ่ายแล้ว ได้ส่งทูตไปสำนักภิกษุชาวชนบทที่เป็นเพื่อนเคยเห็นเคยคบกันมาอาวุโสทั้งหลายนั่นไม่เป็นอาบัตินั่นเป็นอาบัติหาไม่ได้ผมไม่ต้องอาบัติผมต้องอาบัติหาไม่ได้ผมไม่ต้องถูกยก ผมเป็นผู้ถูกยกหาไม่ได้ ผมถูกยกด้วยกรรมไม่เป็นธรรมกำเริบไม่ควรแก่ฐานะ ขอท่านทั้งหลายจงกรุณาเป็นฝักฝ่ายของกระผมโดยธรรมโดยวินัยด้วยเถิดดังนี้ด้วยพวกภิกษุชาวชนบทที่เป็นเพื่อนเคยเห็นเคยคบกันมาเป็นฝักฝ่าย ครั้งนั้นพวกภิกษุที่สนับสนุนผู้ถูกยกเหล่านั้นได้เข้าไปหาภิกษุพวกที่ยกแล้วได้กล่าวคำนี้แก่ภิกษุพวกที่ยกว่าอาวุโสทั้งหลายนั้นไม่เป็นอาบัตินั่นเป็นอาบัติหาไม่ได้ภิกษุนั้นไม่ต้องอาบัติภิกษุนั้นต้องอาบัติหาไม่ได้ ภิกษุนั้นไม่ต้องถูกยกภิกษุนั้นเป็นผู้ถูกยกหาไม่ได้ภิกษุนั้นถูกยกด้วยกรรมไม่เป็นธรรมกำเริบไม่ควรแก่ฐานะเมื่อภิกษุพวกสนับสนุนผู้ถูกยกกล่าวอย่างนี้แล้วภิกษุพวกยก ได้กล่าวคำนี้แก่ภิกษุพวกสนับสนุนผู้ถูกยกว่าอาวุโสทั้งหลายนั่นเป็นอาบัตินั่นไม่เป็นอาบัติหาไม่ได้ภิกษุนั้นต้องอาบัติไม่ต้องอาบัติหาไม่ได้ภิกษุนั้นต้องถูกยกแล้วไม่ต้องถูกยกหาไม่ได้ภิกษุนั้นถูกยกแล้วด้วยกรรมเป็นธรรมไม่กำเริบควรแก่ฐานะขอท่านทั้งหลายอย่าสนับสนุนอย่าตามห้อมล้อมภิกษุผู้ถูกยกนั่นเลย ภิกษุพวกสนับสนุนผู้ถูกยกเหล่านั้น อันภิกษุพวกถูกยกกล่าวว่า อยู่แม้อย่างนี้แลก็ยังสนับสนุนยังตามห้อมล้อมภิกษุผู้ถูกยกนั้นอย่างเดิมนั่นแหละ ภิกษุรูปหนึ่งเข้าเฝ้ากราบทูลให้ทรงทราบ ครั้นต่อมาภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปในพุทธสำนักถวายบังคมพระผู้มีพระภาค แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งภิกษุรูปนั้นนั่งเฝ้าเรียบร้อยแล้ว ได้กราบทูลคำนี้แด่พระผู้มีพระภาคว่าพระพุทธเจ้าข้าภิกษุรูปหนึ่งในวัดโฆสิตารามนี้ต้องอาบัติท่านมีความเห็นในอาบัตินั้นว่าเป็นอาบัติแต่ภิกษุเหล่าอื่นมีความเห็นในอาบัตินั้นว่าไม่เป็นอาบัติครั้นต่อมาท่านกลับมามีความเห็นในอาบัตินั้นว่าไม่เป็นอาบัติแต่ภิกษุเหล่าอื่นมีความเห็นในอาบัตินั้นว่าเป็นอาบัติ จึงภิกษุเหล่านั้นได้กล่าวคำนี้แก่ท่านอาวุโสท่านต้องอาบัติ ท่านต้องอาบัตินั้นหรือไม่ ท่านตอบว่าอาวุโสทั้งหลายผมไม่มีอาบัติที่จะพึงเห็นภายหลังภิกษุเหล่านั้นหาสมัครพรรคพวกได้แล้วจึงยกท่านเสียเพราะไม่เห็นอาบัติแท้จริงท่านรูปนั้นเป็นผู้คงแก่เรียนช่ำชองคัมภีร์ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาเป็นบัณฑิตฉลาดมีปัญญามีความละอายรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขา จึงเข้าไปหาบรรดาภิกษุที่เป็นเพื่อนเคยเห็นเคยคบกันมา แล้วได้กล่าวคำนี้ว่าอาวุโสทั้งหลายนั่นไม่เป็นอาบัตินั่นเป็นอาบัติหาไม่ได้ผมไม่ต้องอาบัติผมต้องอาบัติหาไม่ได้ผมไม่ต้องถูกยกผมต้องถูกยกหาไม่ได้ผมถูกยกด้วยกรรมไม่เป็นธรรมกำเริบไม่ควรแก่ฐานะขอท่านทั้งหลายจงกรุณาเป็นฝักฝ่ายของผมโดยธรรมโดยวินัยด้วยเถิดแล้วได้พวกภิกษุที่เป็นเพื่อนเคยเห็นเคยคบกันมาเป็นฝักฝ่ายและส่งทูตไปในสำนักภิกษุชาวชนบทที่เป็นเพื่อนเคยเห็นเคยคบกันมาว่าอาวุโสทั้งหลายนั่นไม่เป็นอาบัติ นั่นเป็นอาบัติหาไม่ได้ผมไม่ต้องอาบัติผมต้องอาบัติหาไม่ได้ผมไม่ต้องถูกยก ผมต้องถูกยกหาไม่ได้ผมถูกยกด้วยกรรมไม่เป็นธรรมกำเริบไม่ควรแก่ฐานะขอท่านทั้งหลายจงกรุณาเป็นฝักฝ่ายของผมโดยธรรมโดยวินัยด้วยเถิด แล้วได้ภิกษุพวกชาวชนบทที่เป็นเพื่อนเคยเห็นเคยคบกันมาเป็นฝักฝ่าย ครั้งนั้นภิกษุผู้สนับสนุนผู้ถูกยกเข้าไปหาภิกษุพวกยกแล้วได้กล่าวคำนี้แก่ภิกษุพวกยกว่าอาวุโสทั้งหลายนั่นไม่เป็นอาบัติ นั่นเป็นอาบัติหาไม่ได้ภิกษุรูปนั้นไม่ต้องอาบัติภิกษุรูปนั้นต้องอาบัติหาไม่ได้ภิกษุรูปนั้นไม่ต้องถูกยกภิกษุรูปนั้นถูกยกหาไม่ได้ภิกษุรูปนั้นถูกยกด้วยกรรมไม่เป็นธรรมกำเริบไม่ควรแก่ฐานะ เมื่อภิกษุพวกสนับสนุนผู้ถูกยกกล่าวอย่างนี้แล้วภิกษุพวกยกได้กล่าวคำนี้แก่ภิกษุพวกสนับสนุนผู้ถูกยกว่าอาวุโสทั้งหลายนั่นเป็นอาบัตินั่นไม่เป็นอาบัติหาไม่ได้ภิกษุนั้นต้องอาบัติไม่ต้องอาบัติหาไม่ได้ภิกษุนั้นต้องถูกยกไม่ต้องถูกยกหาไม่ได้ภิกษุนั้นถูกยกด้วยกรรมเป็นธรรมไม่กำเริบควรแก่ฐานะขอท่านทั้งหลายอย่าสนับสนุนอย่าตามห้อมล้อมภิกษุผู้ถูกยกนั่นเลย เมื่อภิกษุพวกสนับสนุนผู้ถูกยกเหล่านั้นอันภิกษุพวกยกว่ากล่าวอยู่แม้อย่างนี้ก็ยังสนับสนุนยังตามห้อมล้อมภิกษุผู้ถูกยกนั้นอย่างเดิมนั่นแหละพระพุทธเจ้าข้า ทรงประทานโอวาท ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าภิกษุสงฆ์แตกกันแล้วภิกษุสงฆ์แตกกันแล้ว จึงทรงลุกจากที่ประทับเสด็จเข้าไปทางภิกษุพวกยก ครั้นถึงแล้วประทับนั่งเหนือพุทธอาสน์ที่เขาจัดถวาย ครั้นพระองค์ประทับนั่งแล้วได้ตรัสประทานพระพุทโธวาทแก่ภิกษุพวกยกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธออย่าสำคัญภิกษุอันตนพึงยกเพราะเหตุใดอย่างหนึ่งด้วยนึกว่าพวกเราเฉลียวฉลาด เจ็ดร้อยสามสิบสาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุในธรรมวินัยนี้ต้องอาบัติแล้วมีความเห็นในอาบัตินั้นว่าไม่เป็นอาบัติ แต่ภิกษุเหล่าอื่นมีความเห็นในอาบัตินั้นว่าเป็นอาบัติ ถ้าพวกเธอรู้จักภิกษุรูปนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้แลเป็นพหูสูต ผู้ใคร่ต่อสิกขา ถ้าพวกเราจักยกภิกษุรูปนี้เพราะไม่เห็นอาบัติจักทำอุโบสถร่วมกับภิกษุรูปนี้ไม่ได้จะต้องทำอุโบสถแยกจากภิกษุรูปนี้ความบาดหมางความทะเลาะความแก่งแย่งความวิวาทความแตกแยกแห่งสงฆ์ความร้าวรานแห่งสงฆ์การกำหนดแห่งสงฆ์การกระทำต่างแห่งสงฆ์ ซึ่งมีข้อนั้นเป็นเหตุจักมีแก่สงฆ์ภิกษุทั้งหลาย ผู้เกรงแต่ความแตกนั้นไม่พึงยกภิกษุนั้นเพราะไม่เห็นอาบัติ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ต้องอาบัติแล้วมีความเห็นในอาบัตินั้นว่าไม่เป็นอาบัติแต่ภิกษุเหล่าอื่นมีความเห็นในอาบัตินั้นว่าเป็นอาบัติถ้าพวกเธอรู้จักภิกษุรูปนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้แลเป็นพหูสูตผู้ใคร่ต่อสิกขาถ้าพวกเราจักยกภิกษุรูปนี้เพราะไม่เห็นอาบัติจักปวารณาร่วมกับภิกษุรูปนี้ไม่ได้ จักต้องปวารณาแยกจากภิกษุรูปนี้จักทำสังฆกรรมร่วมกับภิกษุรูปนี้ไม่ได้จักต้องทำสังฆกรรมแยกภิกษุรูปนี้ จักนั่งบนอาสนะร่วมกับภิกษุรูปนี้ไม่ได้ จักต้องนั่งบนอาสนะแยกจากภิกษุรูปนี้ จักนั่งในสถานที่ดื่มยาคูร่วมกับภิกษุรูปนี้ไม่ได้ จักต้องนั่งในสถานที่ดื่มยาคูแยกจากภิกษุรูปนี้จักนั่งในโรงพัดร่วมกับภิกษุรูปนี้ไม่ได้จักต้องนั่งในโรงพัดแยกจากภิกษุรูปนี้ จักอยู่ในที่มุงที่บังอันเดียวกันร่วมกับภิกษุรูปนี้ไม่ได้จักต้องอยู่ในที่มุงที่บังอันเดียวกันแยกจากภิกษุรูปนี้จักทำอภิวาทต้อนรับอัญชลีกรรมสามีจิกรรมตามลำดับ ผู้แก่พรรษาร่วมกับภิกษุรูปนี้ไม่ได้จักต้องทำอภิวาทต้อนรับอัญชลีกรรมสามิจิกรรมตามลำดับผู้แก่พรรษาแยกจากภิกษุรูปนี้ความบาดหมางความทะเลาะความแก่งแย่งความวิวาทความแตกแยกแห่งสงฆ์ความร้าวรานแห่งสงฆ์การกำหนดแห่งสงฆ์การการกระทำต่างแห่งสงฆ์ ซึ่งมีข้อนั้นเป็นเหตุจักมีแก่สงฆ์ภิกษุทั้งหลายผู้เกรงแต่ความแตกกันไม่พึงยกภิกษุรูปนั้นเพราะไม่เห็นอาบัติ เจ็ดร้อยสามสิบห้าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอต้องอาบัติแล้วอย่าสำคัญอาบัติว่าไม่ต้องทำคืนด้วยเข้าใจว่าพวกเราไม่ต้องอาบัติ เจ็ดร้อยสามสิบหก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุในธรรมวินัยนี้ต้องอาบัติแล้วมีความเห็นในอาบัตินั้นว่าไม่เป็นอาบัติแต่ภิกษุเหล่าอื่นมีความเห็นในอาบัตินั้นว่าเป็นอาบัติถ้าเธอรู้จักภิกษุเหล่านั้นอย่างนี้ว่าท่านเหล่านี้แลเป็นพหูสูตผู้ใคร่ต่อสิกขาคงจะไม่ถึงฉันทาคติโสทาคติ โมหคติ ภยาคติเพราะเหตุแห่งเราหรือเพราะเหตุแห่งภิกษุเหล่าอื่นถ้าภิกษุเหล่านี้ยกเราเพราะไม่เห็นอาบัติพวกเธอจักทำอุโบสถร่วมกับเราไม่ได้จักต้องทำอุโบสถแยกจากเราความบาดหมางความทะเลาะความแข่งแย่งความวิวาท ความแตกแยกแห่งสงฆ์ความร้าวรานแห่งสงฆ์ความกำหนดแห่งสงฆ์การกระทำต่างแห่งสงฆ์ซึ่งมีข้อนั้นเป็นเหตุจักมีแก่สงฆ์ภิกษุผู้เกรงแต่ความแตกกันพึงยอมแสดงอาบัตินั้นเสียแม้ด้วยความเชื่อผู้อื่นเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งภิกษุในธรรมวินัยนี้ต้องอาบัติแล้วมีความเห็นในอาบัตินั้นว่าไม่เป็นอาบัติแต่ภิกษุเหล่าอื่นมีความเห็นในอาบัตินั้นว่าเป็นอาบัติ ถ้าเธอรู้จักภิกษุเหล่านั้นอย่างนี้ว่าท่านเหล่านี้แลเป็นพหูสูตผู้ใคร่ต่อสิกขาคงจะไม่ถึงฉันทาคติโทสาคติ โมหคติ ภยาคติ เพราะเหตุแห่งเราหรือเพราะเหตุแห่งภิกษุอื่นถ้าภิกษุเหล่านี้ จักยกเราเพราะไม่เห็นอาบัติจักปาวารณาร่วมกับเราไม่ได้ ต้องจักปวารณาแยกจากเราจักทำสังฆกรรมร่วมกับเราไม่ได้ จักต้องทำสังฆกรรมแยกจากเราจักนั่งเหนืออาสนะร่วมกับเราไม่ได้ จักต้องนั่งเหนืออาสนะแยกจากเราจักนั่งในสถานที่ดื่มยาคูร่วมกับเราไม่ได้จักต้องนั่งในสถานที่ดื่มยาคูแยกจากเราจักนั่งในโรงพัดร่วมกับเราไม่ได้จักต้องนั่งในโรงพัดแยกจากเราจักอยู่ในที่มุงที่บังอันเดียวร่วมกับเราไม่ได้จักต้องอยู่ในที่มุงที่บังอันเดียวแยกจากเรา จักทำอภิวาทต้อนรับอัญชลีกรรมสามีจิกรรมตามลำดับผู้แก่พรรษากับเราไม่ได้จักต้องทำอภิวาทต้อนรับอัญชลีกรรมสามีจิกรรมตามลำดับผู้แก่พรรษาเว้นจากเราความบาดหมางความทะเลาะความแข่งแย่งความวิวาท ความแตกแยกแห่งสงฆ์ความกำหนดแห่งสงฆ์ การกระทำต่างแห่งสงฆ์ซึ่งมีข้อนั้นเป็นเหตุจักมีแก่สงฆ์ภิกษุผู้เกรงแต่ความแตกกันพึงยอมแสดงอาบัตินั้นเสียแม้ด้วยความเชื่อผู้อื่น แยกกันทำอุโบสถในสีมาเป็นต้น ก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุพวกที่สนับสนุนผู้ถูกยกทำอุโบสถทำสังฆกรรมภายในสีมานั่นเองส่วนภิกษุพวกยกไปทำอุโบสถทำสังฆกรรมนอกสีมาการต่อมาภิกษุผู้ยกรูปหนึ่งเข้าไปพุทธสำนักถวายบังคมพระผู้มีพระภาคนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลคำนี้แด่พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าข้าภิกษุพวกสนับสนุนผู้ถูกยกนั้นทำอุโบสถทำสังฆกรรมภายในสีมานั่นเองส่วนพวกข้าพระพุทธเจ้า เป็นภิกษุพวกยกต้องไปทำอุโบสถ ทำสังฆกรรมนอกสีมาพระพุทธเจ้าข้าเจ็ดร้อยสามสิบแปด ดูก่อนภิกษุถ้าภิกษุพวกที่สนับสนุนผู้ถูกยกนั้นจากทำอุโบสถทำสังฆกรรมภายในสีมานั่นเองถูกตามยติและอนุสาวนาที่เราบัญญัติไว้กรรมของพวกเธอนั้นเป็นธรรมไม่กำเริบควรแก่ฐานะถ้าพวกเธอเป็นภิกษุพวกยกจากทำอุโบสถทำสังฆกรรมภายในสีมานั่นเองถูกตามยติและอนุสาวนาที่เราบัญญัติไว้แม้กรรมของพวกเธอนั้นก็เป็นธรรมไม่กำเริบควรแก่ฐานะข้อนั้นเป็นเพราะเหตุอะไร เพราะภิกษุพวกนั้นมีสังวาสต่างจากพวกเธอ และพวกเธอก็มีสังวาสต่างจากภิกษุพวกนั้น นานาสังวาสภูมิสองอย่าง ดูก่อนภิกษุภูมิของภิกษุนานาสังวาสนี้มีสองอย่างคือภูมิทำตนเป็นนานาสังวาสด้วยตนหนึ่งสงฆ์พร้อมเพรียงกันยกภิกษุนั้นเพราะไม่เห็นอาบัติเพราะไม่ทำคืนอาบัติ หรือเพราะไม่สละทิฏฐิบาปหนึ่งดูก่อนภิกษุ ภูมิของภิกษุนานาสังวาสสองอย่างนี้แลสมานสังวาสภูมิสองอย่างดูก่อนภิกษุ ภูมิของภิกษุสมานสังวาสนี้มีสองอย่างคือภิกษุทำตนให้เป็นสมานสังวาสด้วยตนหนึ่ง สงฆ์พร้อมเพรียงกันรับภิกษุนั้นผู้ถูกยกเพราะไม่เห็นอาบัติเพราะไม่ทำคืนอาบัติหรือเพราะไม่สละทิฏฐิบาปเข้าหมู่หนึ่ง ดูก่อนภิกษุภูมิของภิกษุสมานสังวาสสองอย่างนี้แล เรื่องความบาดหมางกันเป็นต้น ก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุทั้งหลายเกิดความบาดหมางเกิดความทะเลาะถึงการวิวาทกัน ย่อมแสดงกายกรรมวจีกรรมอันไม่สมควรต่อกันและกันทำปรามาสกัน ด้วยมือในโรงพัดในละแวกบ้าน คนทั้งหลายเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่าไฉนพระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตรทั้งหลายจึงได้เกิดความบาดหมางเกิดความทะเลาะถึงการวิวาทแสดงกายกรรมวจีกรรม อันไม่สมควรต่อกันและกันทำปรามาสกันด้วยมือในโรงพัด ในละแวกบ้านเล่าภิกษุทั้งหลายได้ยินคนพวกนั้นเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อยต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่าไฉนภิกษุทั้งหลาย จึงได้เกิดความบาดหมางทำปรามาสกันด้วยมือในโรงพัด ในละแวกบ้านเล่าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข่าวว่าภิกษุทั้งหลายเกิดความบาดหมางทำปรามาสกันด้วยมือในโรงพัดในละแวกบ้านจริงหรือ จริงพระพุทธเจ้าข้า เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อสงฆ์แตกแยกกันแล้วแต่ยังทำกิจอันเป็นธรรมเมื่อถ้อยคำไม่ชวนให้ชื่นชมต่อกันเป็นไปอยู่พวกเธอพึงนั่งเหนืออาสนะโดยนึกในใจว่าด้วยเหตุเพียงเท่านี้พวกเราจะไม่แสดงกายกรรมวจีกรรม อันไม่สมควรต่อกันและกันจักไม่ทำปรามาสกันด้วยมือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อสงฆ์แตกกันแล้วแต่ยังทำกิจที่เป็นธรรมเมื่อถ้อยคำอันชวนให้ชื่นชมต่อกันเป็นไปอยู่พวกเธอพึงนั่งแถวมีอาสนะอันหนึ่งขั้นในระหว่าง พระสารีบุตรเข้าเฝ้าทูลถามข้อปฏิบัติท่านพระสารีบุตรได้สดับข่าว ท่านพระสารีบุตรได้สดับข่าวว่าภิกษุชาวพระนครโกสัมพีผู้ก่อความบาดหมางก่อการทะเลาะก่อการวิวาททำความอื้อฉาวก่ออธิกรณ์ในสงฆ์เหล่านั้นพากันมาสู่พระนครสาวัตถีจึงเข้าไปในพระพุทธสำนัก ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคนั่งเฝ้าณที่ควรส่วนข้างหนึ่งท่านพระสารีบุตรนั่งเรียบร้อยแล้วได้ทูลถามข้อปฏิบัตินี้แด่พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าข้า ได้ข่าวมาว่าภิกษุชาวพระนครโกสัมพีที่ก่อความบาดหมางก่อการทะเลาะก่อการวิวาททำความอื้อฉาวก่ออธิกรณ์ในสงฆ์เหล่านั้น พากันมาพระนครสาวัตถีข้าพระพุทธเจ้าจะปฏิบัติในภิกษุเหล่านั้นอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า